สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนการบริบาล มาจากโรงเรียนอนุบาลศาลาแดง ชั้นป สี่ทับสี่ครับ เรามาดูวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนไข้ที่โดนไฟฟ้าดูดกันนะครับ ว่าสิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำอย่างยิ่ง อย่างแรกนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าถ้าคนไข้โดนไฟดูดให้รีบเข้าไปช่วยเหลือโดยด่วน สิ่งนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าบริเวณรอบๆคนไข้อาจจะมีไฟฟ้าหลงเหลืออยู่ ถ้าเข้าไปอาจจะโดนไฟดูดได้ สิ่งแรกที่ควรทำนะครับ หนึ่ง คือการตัดสวิตช์ไฟในบ้าน เพราะการตัดสวิตช์ไฟจะทำให้ไฟฟ้าหยุดดูดคนไข้ ความเชื่อในบางพื้นที่ที่ว่าให้นำคนไข้ไปฝังดิน ซึ่งสิ่งนี้ไม่ถูกต้องเลยนะครับ การที่ไปฝังดินไม่ได้ทำให้กระแสไฟฟ้าออกไปจากตัวคนไข้นะครับ และยังทำให้เป็นอันตรายกับคนไข้ด้วย ไฟฟ้าเวลาที่ดูดทำอันตรายกับร่างกายอย่างไรบ้าง หากเรากระชากมือทันก็อาจจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ถ้าหากคนไข้ติดคากับไฟฟ้า ไฟฟ้าอาจจะวิ่งเข้าสู่หัวใจ และอาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ หรือเต้นผิดจังหวะได้ สังเกตได้นะครับว่าคนไข้ที่โดนไฟฟ้าช็อตแล้วหมดสติ แล้วไม่หายใจแปลว่าเขาอาจจะมีภาวะหัวใจหยุดเต้นได้นะครับ วิธีการรักษาคือการปั๊มหัวใจเร่งด่วนหรือ ซี พี อาร์ แล้วนำคนไข้ส่งโรงพยาบาลต่อไปครับ ที่ควรทำเมื่อพบคนถูกไฟดูดนอกจากการตัดสวิตช์ไฟในบ้านแล้ว สามารถถอดหรือปิดสวิตช์ไฟทันที หรือดึงปลั๊กไฟออกทันที อีกวิธีหนึ่งนะคะ หากไม่สามารถหาสวิตช์ไฟได้ เราไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันที เราควรหาอุปกรณ์ภายในบ้านหรือใกล้ตัวเช่นไม้ ไม่ควรใช้โลหะ เพื่อใช้เขี่ยสายไฟออกนะครับ ทั้งนี้เราต้องมั่นใจว่าเราสวมใส่รองเท้ายางหรือรองเท้าผ้าใบ ห้ามใช้เท้าเปล่า เนื่องจากไฟจะดูดเราต่อได้นะครับ และให้เขี่ยสายไฟออกแบบนี้นะครับ ให้พ้นออกจากตัวคนไข้นะครับ ทั้งนี้ต้องมั่นใจว่าในพื้นที่นั้นต้องไม่เปียกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้หวังว่าพี่ๆทุกคนจะได้รับประโยชน์จากสาระข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ